วันนี้รู้สึกสนุกครับ
ตรวจสอบคุณภาพน้ำ
รู้สึกสนุกครับที่ได้มาทำกิจกรรมครับ สนุกค่ะ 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 ได้ความรู้ใหม่ๆ ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆแล้วก็ไม่เบื่อค่ะ
ทางคณะคุณครูทั้งโรงเรียนนะคะได้ร่วมกันประชุมนะคะหารือวางแผนนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมรักน้ำที่เราจะได้จัดให้กับเด็กๆนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะหลังจากนั้นค่ะเราได้เตรียมแผนการสอนนะคะเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมรักน้ำซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยเราได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนทั้งหมดห้ากิจกรรมด้วยกันค่ะ โดยกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยเราได้มีการนะคะจัดเตรียมให้เด็กๆแต่ละชั้นค่ะไปทีละชั้นนะคะน้องป สี่ พี่ป ห้า และพี่ป หก ได้ไปสำรวจแหล่งเรียนรู้ที่เป็นแหล่งการเรียนรู้จริงๆนะคะแหล่งน้ำในธรรมชาตินะคะเริ่มจากแหล่งการเรียนรู้ในโรงเรียนของเราก่อนค่ะ น้ำต่างๆนะคะที่อยู่ในโรงเรียนนะคะขยายไปถึงแหล่งน้ำในชุมชนไม่ว่าจะเป็นตู้กดน้ำนะคะน้ำประปาต่างๆไม่ว่าจะเป็นประปาหมู่บ้านประปาภูเขานะคะหรือแม้แต่กระทั่ง น้ำบ่อบาดาลที่มีอยู่ในชุมชนของตนเองค่ะจากนั้นเราขยายค่ะไปสำรวจแหล่งน้ำตามธรรมชาติต่างๆน้ำแม่แจ่มน้ำออกฮูน้ำบ่อเอ็นนะคะและที่อื่นๆอีกมากนะคะนักเรียนของเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการลงพื้นที่นะคะในการจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ กิจกรรมแรกเนี่ยอย่างแรกเลยค่ะนักเรียนได้รู้จักวิธีการสังเกตลักษณะของน้ำค่ะไม่ว่าเด็กๆจะไปในสถานที่ต่างๆนักเรียนได้สังเกตสี สังเกตกลิ่นนะคะได้ดมกลิ่นของแหล่งน้ำต่างๆนะคะถ้าเป็นแหล่งน้ำที่สามารถบริโภคได้เด็กๆจะชิมรสชาตินะคะแล้วเขาสามารถระบุได้บอกได้ว่า แหล่งน้ำนั้นนะคะสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า กิจกรรมที่สองค่ะเป็นกิจกรรมที่เราได้จัดการเรียนรู้เกี่ยวกับสถานะของน้ำนะคะ กิจกรรมที่สามเป็นกิจกรรมที่เราได้จัดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพของน้ำนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของน้ำนั่นเอง และกิจกรรมที่สี่ค่ะ เป็นกิจกรรมการจัดทำเครื่องกรองน้ำ ดี ไอ วาย นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆชอบมากเลยค่ะ
อ่ามันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือใสขึ้นมันก็เหมือนน้ำที่เรากรองนี่แหละถ้ามันสกปรกมากเราไม่สามารถกรองได้แค่ครั้งเดียวแล้วจะทำ
ส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะคะ เป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยได้พาเด็กๆไปตรวจสอบคุณภาพของน้ำนะคะ
สีที่คุณครูให้ไปนะคะ สีอะไรใสหรือขุ่น ลูกบันทึกลงไปในช่องที่สามของเรานะคะ ว่ามันใสหรือ S S S
ทางโรงเรียนชุมชนบ้านช่างเคิ่งนะคะ เราได้จัดการเรียนการสอนแบบ active learning นะคะ หรือการเรียนแบบ พี บี แอล นะคะ ซึ่งให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการกำหนดหัวข้อนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากรู้นะคะ โดยเราเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจโดยการพาเด็กๆเนี่ยไปสำรวจตามแหล่งน้ำต่างๆนะคะ จนเขามีคำถามหรือว่าเกิดสิ่งที่อยากเรียนรู้แล้วเรานำมาต่อยอดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ที่นอกเหนือจากการทำกิจกรรมในชั้นเรียน ซึ่งอาจจะเป็นการเชื่อมโยงกับเนื้อหาในการเรียนวิชาอื่นๆต่างๆ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในร่างกายของเรานะคะ การอุปโภคบริโภคนะคะ การรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะเป็นคนตั้งคำถามนะคะ และเด็กๆก็ยังจะเป็นผู้ที่หาคำตอบด้วยค่ะ
รู้สึกดีครับและได้เรียนรู้เรื่องใหม่ใหม่เกี่ยวกับน้ำครับ
ชอบ น่าจะเป็น ตรง น้ำเปลี่ยนรูปร่างครับ
ได้ตรวจสอบคุณภาพของน้ำ สนุกมากเลยค่ะ
ก็อยากให้จัดบ่อยๆค่ะ เพราะว่าเราสนุกที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนชั้นอื่นค่ะ
อยากให้ครูจัดบ่อยค่ะ เพราะจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ